หายใจเชื่อมโยงภายในสื่อสารกับ Inner Child ภายในของเราทุกคนยังเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่รอให้เราหันกลับไปฟัง เราทุกคนต้องรู้สึกเศร้าแบบไม่เคยมีเหตุผล บางครั้งก็รู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่รอบตัวของเราก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยขนาดนั้น บางครั้งสิ่งที่เจ็บในวันนี้อาจไม่ใช่เรื่องของวันนี้ก็ได้ค่ะ แต่มันเป็นเสียงลึกๆของเด็กน้อยในใจที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา วันนี้ค่ะในตอนที่ห้า เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงการหายใจโดยเชื่อมโยงจากภายในค่ะ เราจะเชื่อมโยงร่างกายจิตใจของเราจากภายในลึกๆได้อย่างไร ฟังในตอนที่ห้านี้ให้จบนะคะ แล้วทุกคนจะเข้าใจตัวเอง เข้าใจตัวเราในวัยเด็กมากยิ่งขึ้นค่ะ การเชื่อมโยงภายในนี้เพื่อที่จะได้กลับมาสื่อสารกับเราในวัยเด็กที่ผ่านมานะคะ ด้วยการฝึกลมหายใจแบบง่ายๆค่ะ ที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านของเรานะคะหวานมีตัวอย่างของแก้มมาเล่าให้ฟังค่ะ จะได้เข้าใจและเห็นภาพกันชัดมากขึ้นนะคะ แก้มเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นทั้งคนเก่ง แล้วก็ทำงานได้ดี มีคนรักเธอมากมายค่ะ แต่สิ่งลึกๆแล้วนะคะ แก้มก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีพอ แก้มทำดีแค่ไหนก็ไม่เคยรู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ไม่เคยพอใจในตัวของเธอเองเลย จนวันหนึ่งค่ะ แก้มก็ได้ลองฝึกหายใจ และในระหว่างนั้น แก้มก็เห็นภาพตัวเองในวัยเด็กค่ะ เด็กน้อยผู้หญิงตัวเล็กๆที่กำลังร้องไห้อยู่ในห้องนอน เพราะว่าถูกดุนั่นเอง เรื่องราวของวันนั้นที่แก้มโดนดุมันโผล่เข้ามาและทำให้แก้มร้องไห้ นั่นล่ะค่ะ มันคือเสียงลึกๆของ Inner Child ที่กำลังบอกว่าเรายังรู้สึกผิดอยู่เลยนะกับเรื่องในวันนั้น มันยังติดอยู่ ตั้งแต่เล็กจนโต มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ในหนังสือเรื่อง Homecoming ค่ะ นักจิตวิทยาแนว Inner Child เป็นผู้บุกเบิกแนวทางเยียวยา แนวทางเยียวยาเด็กในใจ เขาก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่า เมื่อเราเข้าใจและให้เสียงกับเด็กในใจของเรา เราจะหยุดใช้ชีวิตแบบแก้แค้นอดีตค่ะ และเริ่มใช้ชีวิตเพื่อเยียวยามันแทน หวานมีเทคนิคในการฝึกหายใจมาฝากนะคะ ที่ทำตามได้ง่ายมากค่ะ เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ เช่นเคยค่ะ ให้หาพื้นที่ที่สงบและปลอดภัยค่ะ ให้อยู่กับตัวเอง ลมหายใจ จากนั้นให้เริ่มหายใจลึกๆค่ะ ในสูตร สี่ สี่ หก นะคะ โดยการหายใจเข้า สี่ วินาที และกลั้นไว้ สี่ วินาที จากนั้นให้หายใจออกช้าๆยาวๆ หก วินาทีค่ะ ในขณะที่หายใจให้ลองจินตนาการนะคะ ถึงตัวเราในวัยเด็กค่ะ ตัวเราในวัยเด็ก เด็กคนนั้นกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าเรา เมื่อหายใจเข้าให้ส่งพลังแห่งความเข้าใจไปหาเขาค่ะ ส่งพลังความเข้าใจ ความรัก ไปให้เด็กคนนั้น และเมื่อหายใจออก ให้ปลดปล่อยความรู้สึกผิด ความรู้สึกกลัว ความโดดเดี่ยวที่เขาเก็บเอาไว้ในใจลึกๆมาเนิ่นนานแล้ว ปลดปล่อยมันออกมา และพูดกับเด็กน้อยคนนั้นค่ะว่า ขอบคุณนะที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่เข้มแข็ง และอยู่กันมาถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ยังคงเข้มแข็ง และอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ พูดขอบคุณตัวเองในวัยเด็กค่ะ ว่าเราเก่งมากๆและที่เราเข้มแข็ง เราเข้าใจในทุกสิ่งที่เราผ่านมา ถ้าใครนะคะกำลังมองหาวิธีฟังเสียงตัวเองผ่านลมหายใจ ให้ลองใช้เทคนิคนี้ค่ะ ในแต่ละวันนะคะ ทำทุกวันค่ะ วันละ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงกับวัยเด็กของเราค่ะ ในการเชื่อมโยง Inner Child ผ่านการฝึกลมหายใจแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ ที่เราจะได้เรียนรู้ความรักแบบไม่ต้องตัดสินนะคะ เรารักแบบไม่มีการตัดสินตัวเองเลยค่ะ เข้าใจตัวเอง เข้าใจวัยเด็กจากภายในลึกๆของเราอย่างแท้จริง ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้คนที่เรารักให้นำไปฝึกตามเช่นกันนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Better Calm ไว้ค่ะ เพื่อรับพลังงานดีๆ ได้ทุกเวลาที่ต้องการเลยนะคะ และเช่นเคยค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ หวานก็มีการบ้านค่ะ เมื่อเราได้ฟังและเรียนรู้กันแล้วนะคะ เข้าใจ จากนั้นเราต้องนำไปฝึกต่อด้วยค่ะ นำไปฝึกต่อเพื่อพัฒนาต่อยอดนะคะ คืนนี้ค่ะ หวานอยากจะฝากให้ทุกคนก่อนนอน ลองหายใจเข้าและออกช้าๆด้วยกัน สิบ รอบนะคะ โดยใช้สูตร สี่ สี่ หก ค่ะ และเมื่อลองฝึกหายใจไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อฝึกเสร็จ ให้เขียนจดหมายถึงตัวเองในวัยเด็กน้อยของเราค่ะ และบอกสิ่งที่เราอยากจะบอกให้เด็กคนนั้นรู้ว่าตอนนี้เราเป็นยังไง เขียนจดหมายถึงเขานะคะ จดลงไปค่ะ ในสมุด เขียนถึงเด็กน้อยคนนั้น บอกสิ่งที่เราอยากให้เขารู้ว่าเราเป็นอย่างไรตอนนี้ บอกกับเด็กคนนั้นค่ะว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเสมอ เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สุดท้ายนะคะ เด็กในใจเราค่ะ ไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรมากมายนะคะ เท่ากับการถูกรับฟังค่ะ การรับฟังอย่างเข้าใจ เท่านั้นเองค่ะ และหวานขอเป็นเพื่อนเดินทางนะคะ ให้กับทุกคนได้กลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองอีกครั้งค่ะ อย่าลืมว่าเราไม่แปลกเลยค่ะ เราทุกคนก็แค่ต้องการความรักจากคนที่สำคัญที่สุดนั่นเอง นั่นก็คือตัวของเราเองค่ะ อย่าลืมว่าคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา ไม่ใช่ใครเลยค่ะ มันคือตัวเราเอง และอย่าลืมติดตามจนจบนะคะ ในซีรีส์หายใจเปลี่ยนชีวิตค่ะ ที่มีกันทั้งหมด สิบ ตอน เราไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ หก นะคะ และสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ